สวัสดีครับ เรามาพิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์ แห่งชาติครับ นี่คือที่ซื้อตั๋วค่ะ
เด็กนะคะเด็กเหมือนกันค่ะลูก
เย้ เย้
สำหรับศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคตนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรนะครับ รองรับผู้เข้าชมมากกว่า ห้าพัน คนต่อวันเลย
สวัสดี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก FUTURIUM นะครับผมเป็นตึกเปิดใหม่นะครับ ส่วนเวลาเปิดปิดนะครับผมเวลาเปิดจะเก้าโมงครึ่งนะครับ ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมจะปิดห้าโมงครึ่งห้าโมงตรงครับผมแต่ว่าอ่าวันธรรมดานะครับจะปิดสามโมงตรงครับ
ลูกค้าสนใจจะมาเที่ยวที่ FUTURIUM ของเรานะคะ เราแนะนำให้จองล่วงหน้ามาก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันค่ะ ที่ timeticket dot s m นะคะ
อ้าวน้องโอมาใครเนี่ยมาพี่ตุ้นเหรอ แต่ละครับ สำหรับจุดแรกนะครับในส่วนของ Innovation World นะครับเป็นส่วนของ จี หนึ่ง จะเป็นการ แสดงนวัตกรรมการคมนาคมขนส่งในโลกอนาคตนะครับผม นี่นะครับ โดยภายในตึกนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับ แบ่งเป็นง่ายๆ คือเป็น Job World นะครับ มีการสร้างทักษะอาชีพเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงของโลกด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสัมผัสกับอาชีพ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อุตสาหกรรมในอนาคตเนาะก็ให้เด็กๆมาดูได้ว่าสนใจอาชีพอะไรในอนาคตนะครับ
เส้นทางที่สอง
รถก่อนนะ
อ๋อเอายี่สิบบาทพอ โอเค จุดหมายแล้วนะ พอแล้วครบแล้วไป ครบแล้ว
การเข้าชมนะครับเขามีจุดสตาร์ทให้นะเราก็เดินตามจุดไปเลย Ready go อ่ะ
เดินข้ามได้นี่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถนนอัจฉริยะ
นู่นนู่นนู่น
ไปแล้วถึงจุดหมายแล้วล่ะ
ไหน
กล้องอัจฉริยะนะครับเวลาข้ามถนน อืม ตึม ไปข้ามได้วันนี้ข้ามได้
แผนการส่งออกภายในระยะเวลาเริ่มทำภารกิจเอานี่ดูนี่
ว่าแม่อยู่ไหน
อ่าเริ่มเล่นเกมซึ่งเราต้องดูก่อนว่านี่เขาเขาเขาให้ทำอันไหนนี่เอาเจน่าเจน่าอันนี้ลากมานี่เออแล้วก็ อันไหน
มือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
เอส อี นี่นี่นี่ซีดีนี่
อ่ะ
ซีดีเต็ม
อันนี้อันนี้อันนี้
ไปไหน
วางเลยวางวางตรงไหนก็ได้วางตรงนี้นี่เออแล้วเหลืออีกอันอะไร
เต็ม
B อ่ะ
โลจิสติกนะฮะ
แผนการขนส่งโดยผลิตจากซีที่นำมาใช้ในการจัดการคลังสินค้าและระบบการกระจายสินค้า ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบ
ออกแบบรถด้วยนะ
นี่ High Bridge
Solar car electric car เลยเหรอโอ้สร้างรถดิ เอายัง สร้างรถดิ สีอะไรสีอะไร
รับรับ
โตโยต้าโอ้โหแมคโครเลนเลยเหรอ shape ไหน shape ไหน engine นี่เครื่องยนต์ เอาสีก่อนโอเค pattern
ว่าป้า
ของคุณไปบนท้องถนนกดยืนยันอ้าวต้องกดยืนยันดิ confirm ยืนยัน
หยุด
ไปข้างบนแล้วบูมมดมดมลีของบนแล้ว อยู่ไหนคันโมลีอ่ะนี่ ทางไหนของโมลิ ว้าว เอาโมลิถ่าย ว้าวของโมลิหมดเลยดิ อ่า ไปต่อที่ชั้นที่สามครับ ชั้นที่สองเออ ชั้นต่อไปเป็นชั้นที่สองนะครับก็จะมีเกี่ยวกับนวัตกรรมการจัดการภัยพิบัตินวัตกรรมหุ่นยนต์อัตโนมัติและนวัตกรรมต่างๆพลังงานหมุนเวียนเกษตรอัจฉริยะเนาะ แล้วก็อวกาศและการบิน ชั้นต่อไปก็เป็นชั้นที่สองนะครับก็จะเป็นการแสดงนวัตกรรมต่างๆนะ โว้ สวัสดีครับ Welcome everyone นะ เขาเรียกว่าเป็น วี อาร์ โรบอทช่วยชีวิตนะ พอหาคน
สักครู่นะครับเดี๋ยวพี่ตรงนี้เดี๋ยวน้องๆลงเนาะ แล้วก็กด พอตรงนี้นะครับน้องๆจะเห็นในแว่นเนาะเห็นตรงนี้ครับน้องๆกดกดตรงนี้นะครับ อันนี้เนาะ อันนั้นมันมันปิดเข้าไป มันปิดอยู่
โอ้ เห็นไหมมองซ้ายขวาได้ลูกโอ้เจอคน เออสำหรับอะไรนะครับค้นหา อุบัติเหตุอุบัติอุบัติภัยเนาะ ไปใช้ วี อาร์ เป็นประโยชน์ ปิดแก๊สให้ได้นะ
เดินไปตามทางครับ
ทดลองผ่าตัดนะครับ สามารถทำรองเท้าออกแบบรองเท้าของตัวเองได้ด้วยครับ
โซนต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโซนที่ล่าสุดล่าสุดเราเกิดอะไรคะ แผ่นดินไหวใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟังพี่วิทยากรเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โซนนวัตกรรมการจัดการภัยพิบัตินั่นเองค่ะ ไหนมีใครเคยผ่านภัยพิบัติมาแล้วบ้างคะ เคยผ่านภัยพิบัติมาแล้วไหมคะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ สำหรับด้านนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทำนายภัยพิบัติค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมในเรื่อง
ต่อไปเราจะ ต่อไปเราจะมาที่ห้องพายุนะครับ พายุไต้ฝุ่นเลยนะ ห้องจำลอง
ครับ อ่า ข้อสองนะครับคือหลีกเลี่ยงจากสระว่ายน้ำนะครับเพราะเมื่อเกิดฟ้าผ่าเนี่ย มันจะกระแสน้ำจะ ตามน้ำไปนะครับ ครับอ่าข้อสี่นะครับหากมี
โอ้นี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อลืมอะไรหรือเปล่า
ติดตามไฟป่า
คือเรือสำรวจอัตโนมัติ เรียกคนขับ
โอ้ย
ไปกิจกรรมหนีไฟ
ได้แบ่งเป็นสองกิจกรรมด้วยกัน ที่เป็นสองโซน ชั้นหนึ่ง ให้ทุกคนรวมตัวกันในพื้นที่
แม่บัง
Orientation เพื่อให้เจ้าหน้าที่แนะนำพื้นที่
อพยพนะครับ
น้องๆที่ตัวเล็กขึ้นไปนั่งในตู้
ต่อไปนะครับเป็นโซน จี สี่ นะครับนวัตกรรมพลังงานทางเลือก ว้าวพลังงานทางเลือกนะครับ โอ้ พลังงานชีวมวล ว้าวรีบไปเหยียบดิ ชีวมวลมีอะไรบ้าง อันนี้มั่วแล้ว <laughs> กระโดด พลังงานขยะไหนขยะ ไหนขยะนะ ไหนไหนขยะ นี่เปล่านี่เปล่า นี่เปล่าฮึ โอ้อีกหน่อยจะเปลี่ยนอือเป็นพลังงานด้วย
Do you really believe chickens live on farms? What do they eat? Where do they sleep?
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
And how are the eggs collected? How do advanced technologies shape chicken farming? Let's dive into the world of chickens and find out.
ข้อมูลร่างกายของมนุษย์
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
การที่ได้ด้วยแรงแม่เหล็กนะครับ moving the magnetic force ตีสูงถ้าตีสูงเป็นไง
โอ้ยเต้นใหญ่เลย
เอาทีตาทีกลางทีกลาง ทีต่ำทีต่ำ
ทีออสสองคือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ของการผลิต ความก้าวหน้าด้านธุรกิจอวกาศของไทยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ดาวเทียมทีออสสอง
อันนี้เหรอ
เป็นเกียร์หน้าทวีปในการค้า
อันนี้เป็นเรามันต้องขับรถไป
โดยเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ เช่น การวางแผนส่งเสริมเกษตรกรรม การใช้พื้นที่ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ การสำรวจแหล่งทรัพยากร รวมถึงรับมือและติดตามภัย
พื้นผิวจริงๆของดวงจันทร์ ไหนอ่ะ สำหรับในวันนี้นะครับ อ่าโมลิและครอบครัวก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แม่